ฮัลโหล ฮัลโหล สวีดัสสวัสดีจ้า มาพบเจอกันอีกแล้วค่ะวันนี้ในช่องแม่จ๋าพาเพลิน มากันอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้กับบรรยากาศที่ประเทศเดนมาร์กนะคะ อึมครึมนิดนึงเนาะ เพราะว่ากำลังจะเข้าสู่ช่วงฤดูหน้าหนาวเต็มตัวแล้วค่ะ ใกล้เข้ามาแล้ว ตอนนี้ฤดูใบไม้ร่วงก็ร่วงกันไปจนจะหมดอยู่แล้วนะคะ ใกล้แล้วใกล้แล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราอยู่บนท้องถนนกันอีกแล้ว จะไปไหนกันเนาะ นะคะ จะไปไหนกันเนาะวันนี้นะคะ วันนี้เรา จะเดินทางไปสนามบินนะคะ วันนี้เราจะไปสนามบินค่ะ วันนี้แม่จ๋าจะไปประเทศไทยค่ะ วันนี้วันที่ 13 พฤศจิกายน 2023 ค่ะนะคะ วันนี้เป็นวันที่แม่จ๋าจะเดินทางไปประเทศไทยนะคะ ไปสัก 3 อาทิตย์นะคะ เป็นทริป ที่ไปคนเดียว แล้วก็เป็นทริป special นะคะ เพราะว่าปีนี้ไปมาแล้วรอบนึงค่ะทุกคน รอบนี้เป็นรอบที่2 เป็นทริป special นะคะ ไปแสดงความยินดีกับลูกชายคนโต ซึ่งตอนนี้เขาเรียนจบมหาวิทยาลัยนะคะ รับใบปริญญาค่ะ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจนะคะ ก็ต้องไปแสดงความยินดี นะคะ เราก็เลยถือโอกาส แม่จ๋าก็เลยถือโอกาสบันทึกคลิปนี้นะคะ เป็นคลิประหว่างการเดินทางจากบ้านไปสนามบินนะคะ ตอนนี้เราออกเดินทางจากบ้านในเวลา 10 โมงนะคะ ของวันที่ 13 เพราะว่าเราจะต้อง ไปเช็คอินนะคะ เช็คอินก่อน เครื่อง จะขึ้นนะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมงเนาะ ก็เวลาเดินทางเครื่องขึ้นของแม่จ๋าประมาณบ่าย 2นะคะ เราก็เดินทางกันออกจากบ้านมา 10 โมงค่ะ สนามบินก็ไม่ใกล้ไม่ไกล <laughs> ไม่ใกล้แล้วก็ไม่ไกลเนาะนะคะ ก็ถือว่าอัดคลิปวิดีโอดูบรรยากาศในตอนนี้กันไปด้วยกันค่ะ ตอนกำลัง จะเข้าสู่หน้าหนาวเต็มตัว แต่ตอนนี้ก็หนาวนะคะ หนาวมาก ประเทศเดนมาร์กก็เป็นประเทศเมืองหนาวนะคะ ที่เป็นประเทศแถบทางยุโรปที่เป็นประเทศเมืองหนาวเนาะ แต่เป็นประเทศที่ สโนว์ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เป็นหิมะไม่เยอะ มีหิมะให้พอได้ดู ให้พอได้พูดคุยกับเขารู้เรื่องเนาะ แต่ไม่เยอะมาก แต่อุณหภูมิก็คือหนาวมากนะคะ หนาวมากเหมือนกันกับประเทศที่มีหิมะเนาะ ตอนนี้เราเดินทางไปที่สนามบินนะคะ ก็ดูสองข้างทางไปเรื่อยๆ ใบไม้ก็ร่วง บางต้นก็ร่วงจนเกลี้ยง และบางต้นก็ทยอยร่วงลงมานะ แต่ไม้แต่ละชนิด ต้นไม้แต่ละชนิดเขาก็จะร่วง ช้าร่วงไวแตกต่างกันไปตามแต่ละพันธุ์ของต้นไม้ แต่ละชนิดก็จะไม่เหมือนกัน ครั้งนี้แม่จ๋าไปไทยก็จะไปประมาณ 3 อาทิตย์ค่ะ ก็จะกลับมาประมาณต้นเดือนธันวานะคะ ต้นเดือนธันวา ไปรอบนี้ก็ไปคนเดียว เพราะว่า ปีนี้คุณสาก็หมดแล้ว holiday ไม่มีนะคะ holiday ไม่มีแล้วนะคะ ก็จะไปเที่ยวไทยกันอีก ถ้าจะไปด้วยกันก็ต้องรอเป็นปีหน้านะคะ แต่นางก็เสียดายมากเลยนะ นางเสียดายที่ไม่ได้ไป นางอยากจะไปมาก <laughs> นางอยากจะไปมากเลยนะคะ ก็เอาไว้รอเป็นลูกชายคนที่2ก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวไปด้วยกันอีก นะคะ ไปเรื่อยๆ บรรยากาศสองข้างทางตอนนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ที่ประเทศเดนมาร์กเนาะ วันนี้ก็มีหมอกบางๆนะคะ ตอนเช้ามืดหมอกออกเยอะมาก นะ ตอนนี้ก็เริ่มจางลงแล้ว แต่ก็ยังเห็นมีความ มัวสลัวสลัวอยู่ด้วยนะคะ มีความยังมืดยังมัวสลัวสลัวอยู่นะคะ ถนนหนทางเขาก็จะประมาณนี้ค่ะ รถราไม่เยอะทุกคน บางทีเราอาจจะดูว่านี่คือถนนไป สนามบินนะคะ อาจจะดูไม่หวือหวาเหมือนบ้านเราทุกคนนี่เขาก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ ไปจนถึงสนามบินเนาะ นะคะ เป็นประเทศที่ ไม่พลุกพล่านนะคะ เป็นประเทศที่ ดูสงบเงียบนะคะ นี่คือถนนเส้นที่จะไปสนามบินนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ถ้าเป็นบ้านเราก็โอ้โห รถ4เลน ถนน4เลนวิ่งกันให้ ขวักไขว่ไปหมดนะคะ อันนี้เหมือนทางไปนาเนาะ <laughs> เหมือนทางไปนานะคะ ก็จะประมาณนี้ รถราเขาก็ ไม่เยอะไม่หนาไม่แน่น เขาอาจจะมีระบบการจัดการเกี่ยวกับ การ คมนาคมของเขาดีเนาะ ซึ่งเราอันนั้นมันก็ลึกซึ้ง ซึ่งเราไม่สามารถจะไป รู้ได้ว่าเขาจัดการยังไงเนาะ รู้แต่ว่าสิ่งกับตาที่เราเห็นเนี่ยคือเรารู้สึกว่าเขาจัดการระบบคมนาคมของเขาดีนะคะ ถนนหนทางไม่แบบว่าพลุกพล่าน ไม่เบียดเสียดยัดเยียด
Tag tredje afkørsel. Kør nu ud af tredje afkørsel til højre. Om 250 meter har du nået destinationsområdet.
We can go in here for park free.
Tag tredje afkørsel.
B3 that way.
Drej nu til højre.
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินกันแล้วเนาะ ก็แล้วเดี๋ยวยังไงเราเอาไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ประเทศไทยนะคะ ทุกคน คลิปนี้ก็ขอให้ มีความสุขทุกท่านทุกคนนะคะ
Drej nu til venstre.
บ๊ายบาย